วันที่ สิบห้า ได้ item ใหม่มาอีกหนึ่งกลุ่มกินแลบของโอกระจู เอ้ยไม่ใช่โจรสลัดก่อนไป เอ่อยิมอันนี้อยู่ที่พรมนาดนะวิวสวยมากฝนตกไปแล้ว มั้ง แล้วก็วันนี้มาปั่นจักรยานก็ต้องทำการเซตอุปกรณ์ก่อนนะ ใครใครสะดวกนั่งแบบไหนก็แล้วแต่เพราะว่าเจ็บตูดทั้งหมดอยู่แล้วในการปั่นจักรยานนะแต่ว่า burn แคลอรี่ได้ดี แล้วก็อ่ะเราก็ warm รอครูมาถึงก็ซัดเลยนะ วันนี้ก็คือแบบ อ่า อาร์ พี เอ็ม นะก็คือแบบ เหนื่อยจริงคลาสนี้การันตีที่ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วแต่ความแคลอรี่อ่ะแล้วแต่ว่าใครจะใส่สุดขนาดไหน คือไม่อยากกอคลิปเลยแต่ว่ากอว่ะโบราณมากนี่ครูนะคือแต่ว่ามันยาวเกินอ่ะมันไม่สามารถที่จะย่นทุกอย่างมาได้เราก็ใส่เต็มใส่แรงใส่แบบ อ่ะดูสภาพละกันหน้าคือแบบบ่ไหวแล้วแฮกแล้วจริงๆยาดมหงทองหงไทยคือเลิศช่วยได้ไม่มีคือตุยเย่วัตนาเบะไอโกะแน่นอนแล้วก็ยืดสักหน่อย ยืดเพราะว่า ขาเก่งกิเดสกาสุดๆสภาพตอนออกจากคลาสคือไม่ไหวแล้วเหงื่อท่วมตัวเลยจ้ะเสร็จปุ๊บก็เลยเดินมาเจอยายนี่นะคะยายน้องกำลังเล่นอยู่ก็เลยชวนกันไปเล่นขาวันนี้เล่นขานะก็เล่นขาไปก็โยะไปตามเครื่องต่างๆเนาะถ่ายได้บ้างไม่ถ่ายไม่ได้บ้างเนาะก็อ่ะปกติแบบไม่ค่อยเล่นขาก็ต้องเล่นแหละต้องกลับมาเล่นก็พยายามมุยน้องแข็งแรงสตรองมากนี่ก็ไม่ยอมนะอ่ะใส่ไปโยะไปเสร็จปุ๊บหน้ากระจกนิดนึงหน้ากระจกหน่อยนะแล้วก็มาปั่นเวย์โปรตีนด้วยแก้วที่กำลังเห่อหลอยหมุยอยู่นะอ่ะปั่นอัตโนมัตินะเตรียมตัวกินเวย์แล้วก็กลับบ้านนอนบาย